พระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าเต็มไปด้วยปัญญาจากเบื้องบนมีความลึกซึ้งมากมายที่ซ่อนอยู่ในพระคำของพระเจ้าเล่มนี้พระองค์ปรารถนาจะเปิดเผยความล้ำลึกแห่งสวรรค์ให้กับเราโดยผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าดังนั้นยิ่งเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราจะยิ่งรู้ความล้ำลึกแห่งสวรรค์รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นและรู้จักวิธีดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้ารับพระพรและเป็นพระพรดังนั้นก่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์เนื่องจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ดลใจให้ผู้เขียนเขียนพระคำของพระเจ้านี้พระองค์เป็นผู้เขียนพระคัมภีร์วิธีที่ดีที่สุดที่จะเข้าใจหนังสือเล่มนี้ก็คือขอให้ผู้เขียนช่วยเราในการเข้าใจหนังสือเล่มนี้ดังนั้นก่อนอ่านพระคัมภีร์ท่านสามารถอธิษฐานตามแบบอย่างต่อไปนี้ได้นะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้า ประทานความเข้าใจ ให้แก่ข้าพระองค์ ในการอ่านพระคัมภีร์ ในครั้งนี้ด้วยเถิด ขอพระองค์ทรงโปรด ช่วยข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ จะไม่เป็นเพียงผู้อ่านพระคำของพระเจ้า แต่จะเป็นผู้เข้าใจพระวจนะของพระองค์ และจะเป็นผู้ประพฤติตามพระคำของพระองค์ ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตรัสกับข้าพระองค์ ผ่านพระคำของพระองค์ ในครั้งนี้ด้วยเถิด อธิษฐาน ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก่อนอ่านพระคัมภีร์ทุกครั้งท่านสามารถอธิษฐานอาจจะสั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ก็ได้โดยการขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อจะเข้าใจพระวจนะของพระองค์และท่านจะพบว่าพระวจนะของพระเจ้าช่างประเสริฐและแสนดีบุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี